สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 28 มกราคม จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนู ลงรายวันดังนี้ 1. จ่ายค่าน้ำค่าประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 1287 เป็นเงิน 2,100 บาท และภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต 7% 2. จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 8982 เป็นเงิน 3,100 บาท และภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% 3. จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 39 ขอโทษค่ะ 3894 เป็นเงิน 1,200 บาท และภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต 7% เลือก Workflow เลือกรูปลงสมุดรายวัน ขอโทษค่ะ เลือกรูปลงรายวัน Voucher ค่ะ เราจะใช้สมุดรายวัน ใส่จุดนะคะ และ Enter ค่ะ เราจะเลือกสมุดรายวันจ่ายนะคะ กด PC ค่ะ และเลือก กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มเติมค่ะ ใส่วันที่ลงบัญชี คือ 23 ขอโทษค่ะ 28 ค่ะ เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ไปที่ช่องรายละเอียดนะคะ พิมพ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ะ จ่ายค่าน้ำ จ่ายค่าน้ำ ขีดค่ะ ไฟ ค่าไฟ และค่าโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปคือกดปุ่มลิงก์ F7 ค่ะ กดปุ่ม โอ้ยแม่มึง ซื้อเชื่อนะคะ หรือ PINV ขีด PROD นะคะ นี่ค่ะ กด Enter นะคะ เราจะใส่ประเภทเอกสารค่ะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก BR นะคะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสด วงเล็บซื้อค่ะ เลือก ต่อไปเลขที่อ้างอิง เราจะใส่ 1287 ค่ะ ต่อไปเป็นเจ้าหนี้นะคะ เราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก เจ้าหนี้สาธารณูปโภคนะคะ กด Yes ค่ะ ตรงรายละเอียด ออกรายงานภาษีนะคะ เราจะใช้คำว่า
ไปขาไป
ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
แกง40ไก่30 ขึ้นให้ไป100มันเหลือ30มันก็ไปเสียค่ารถขาเดียว ไปเลือกเอา
ยอดเงินก่อนคิดแวตนะคะ เราจะใส่ 2,100 ค่ะ ใส่ตัว Y นะคะ ตรงแยกนอกค่ะ ประเภทแวต 1% ค่ะ
ไปที่ต้มมาม่า
ประเภทแวต 7% ค่ะ
อ๋อร้านไหนไม่รู้มาม่า ร้านไหน
เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ F10 กด เสร็จแล้วกด F10 นะคะ
เขาไม่มีแรงจริง
เสร็จแล้วกด แมงกู อีกแล้ว รอ
ที่2ของวันที่ 18 ก็คือบิลค่าไฟฟ้าค่ะ
NI-PROD ซื้อมาขายไปนะคะ กด Enter ค่ะ ใส่ช่องประเภทเอกสาร ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกเอกสารประเภท BR นะคะ Enter ค่ะ ใส่เลขที่อ้างอิง เป็น 8982 ค่ะ จำเจ้าหนี้นะคะ ผู้ขายค่ะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ ไหนวะการไฟฟ้าเห็นไหม เฮ้ย อะไรวะ แม่ง เจ้าหนี้สาธารณูปโภคนี่มัน เกี่ยวกับอะไรอะ ก็พวกน้ำ ใส่ 3,100 ประเภทแยกนอกค่ะ หรือ Y ประเภท แวต คือหมายเลข1ค่ะ เสร็จแล้วกด F10 บันทึก ต่อไปก็จะเป็น รายการค้าวันที่ 28 มกราคม วงเล็บ 3 ค่ะ กดเพิ่ม แต่อันนี้จะเลือกเป็น PINVC ขีด SERV แล้วอะไรล่ะ ซื้อธุรกิจบริการ โห ไม่ต้องเชื่อสดละ เลือกเป็นซื้อสดนะคะ กดโอเคค่ะ ไปที่ช่องประเภทเอกสารค่ะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกเอกสารรหัส BU นะคะ เสร็จแล้วไปที่เลขที่อ้างอิง ใส่ 3894 เจ้าหนี้นะคะ รหัส ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกเจ้าหนี้สาธารณูปโภคค่ะ กด Yes ค่ะ เสร็จแล้วไปที่ เสร็จแล้วไปที่ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ใส่ 1,200 บาทค่ะ ประเภท 1% ประเภท 1 ค่ะ กดบันทึก F10 ค่ะ อะไรวะเนี่ย รู้สึกเราจะทำผิดแล้ว ฮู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  เลือกใบภาษีหักณที่จ่ายเราหักเขาค่ะ กด Enter เลือกเข้าไปค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ เราใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกประเภท ใบภาษีหักณที่จ่ายบริษัทหักนิติบุคคล ยื่นภงด53ค่ะ Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงใส่ 3894 ค่ะ เจ้าหนี้ ใส่ จุดและ Enter ค่ะ เสร็จแล้วใส่เงื่อนไขการเสียภาษีค่ะ ใส่หมายเลข1ต่อไปเป็นหักณที่จ่ายตามมาตรา ใส่หมายเลข1ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทเงินได้นะคะ ใส่ค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวนเงินได้นะคะ ใส่เป็น 1,200 อัตราภาษี ใส่ 3 ค่ะ เสร็จแล้วกด F10 บันทึกค่ะ งงอ่ะ
เอกสารประกอบการบัญชีมี4ใบครบ
แล้วยังไงต่อล่ะ ต่อไปเราจะลบบัญชีชื่อซื้อสดนะคะ ในลำดับที่1และเปลี่ยนเป็นค่าน้ำค่ะ เปลี่ยนจำนวนเงินเป็น 2,100 ค่ะ กด Enter ค่ะ และเปลี่ยนจำนวนเงินเป็น 2,100 ค่ะ ต่อไปเปลี่ยนลำดับที่2นะคะ เป็นค่าไฟฟ้า แล้วใส่จำนวนเงินเป็น 3,100 ค่ะ แล้วเราจะลบลำดับที่3นะคะ และเปลี่ยนเป็นค่าโทรศัพท์ ใส่จำนวนเงินเป็น 1,200 บาทค่ะ ซื้อสดเราก็ยังไม่ใช้นะคะ ลบออกไปค่ะ ภาษีซื้อ ต่อไปภาษีซื้อ ต่อไปภาษีซื้อจะได้ 448 ค่ะ ต่อไปภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ จะได้เท่ากับ 36 ค่ะ กดเลือกค่ะ
ได้ยินข่าวดี
36 บาทค่ะ เงินสดก็จะได้เท่ากับ โอ้ยแม่ง เท่าไหร่วะ
สำรวจดูว่าตัวเลข
ขอโทษค่ะ ภาษีซื้ออยู่ด้านเดบิตนะคะ จะเอาไปไว้ในลำดับที่ 4 ค่ะ ส่วนเงินสดก็จะเอาไปไว้ลำดับที่ 6 นะคะ ส่วนเงินสดก็ใช้กด F2 ค่ะ เสร็จแล้วก็กด อะไรวะ อันนี้มันคืออะไร
จากนั้นเหรอ
จากนั้นกด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ
โอ้ย
จากนั้นก็กดออกค่ะ
เบื่อ
กด Cancel ค่ะ